กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 11 เมษายน ปี 2025 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown ก็จะมีเรื่องราวของ Randy Orton ครับ Gauntlet หาผู้ท้าชิงแชมป์แท็กทีมแล้วก็โคดี้โรดที่ออกมาพูดถึงจอห์นซีนาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยนิกอัลดิด นิกอัลดิดบอกว่าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีสัปดาห์ที่แล้วใน SmackDown เราได้เห็นหลายเหตุการณ์สำคัญ หลาย moment ที่กลายเป็นไวรัล แต่ตอนนี้ผมมาเพื่อพูดถึงเหตุการณ์หนึ่งโดยเฉพาะ ผมว่าหลายคนคงเดาได้ว่าเป็นเรื่องอะไร ผมได้รับคำสั่งให้รักษาความเป็นมืออาชีพ และผมเป็นคนที่รักษาคำพูดของตัวเอง เพราะงั้นตอนนี้ผมขอใช้โอกาสนี้เชิญแรนดี้ออร์ตันออกมาที่เวที แต่ภาพมาที่แรนดี้ออร์ตันนะครับแรนดี้ออร์ตันบอกว่าจากสีหน้าของแกนิกฉันรู้เลยว่าเรื่องสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแกเก็บไปคิดมากแน่ๆ แต่ฟังฉันก่อน แกจะให้ฉันเชื่อจริงๆหรอว่าแกไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าสักวันหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องใส่ RKO กับแก เพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนี่นะฉันก็จ่ายค่าปรับให้นาย แต่ตอนนั้นฉันทำยังไงนิก ฉันจ่ายค่าปรับเป็นเท่าตัวล่วงหน้าไว้เลย เผื่อว่าเหตุการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้นอีก แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง ๆ แล้วฉันก็จ่ายไว้แล้ว ถือว่าเราเสมอกัน แต่เหตุผลที่ฉันอยากคุยกับแกจริง ๆ ตอนนี้ คือฉันยังไม่มีแมตช์ใน WrestleMania 41 นิก นี่เป็น WrestleMania ที่สำคัญมากสำหรับฉัน มันจะเป็นครั้งที่ 20 ที่ฉันได้ขึ้นปล้ำใน WrestleMania ฉันต้องได้ปล้ำ ฉันต้องให้มันเกิดขึ้น ฉันต้องการให้แกทำหน้าที่ของแก หาแมตช์ให้ฉัน ฉันจะการันตีเลยว่าฉันจะอยู่ที่ลาสเวกัส พร้อมเต็มที่ใส่ชุดปล้ำเรียบร้อย พร้อมลุย ไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็ตาม ถ้าจะต้องให้แกถอดสูทแล้วมาสู้กับฉัน ฉันก็ยอม อะไรก็ได้ แต่ฉันต้องขึ้นปล้ำใน WrestleMania นิกอัลดิดบอกว่า นายคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเงินเหรอ คิดว่ามันเป็นแค่ค่าปรับ100,000 ดอลลาร์เหรอแรนดี้ ลองมองไปรอบตัวนายสิ ทั้งฉันและนายรู้ดีว่าตอนนี้บริษัทของเรากำลังทำยอดธุรกิจสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ นายเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จนั่น ฉันก็โชคดีที่เป็นส่วนหนึ่ง และฉันทุ่มเททำงานหนักมาตลอด 20 ปี เพื่อมาถึงจุดนี้ใน WWE ฉันไม่ได้ต้องการเงินของนาย ฉันต้องการความเคารพจากนายต่างหาก แรนดี้ออร์ตันบอกว่า แกต้องการความเคารพจากฉันเหรอ ตลกดี แกได้ความเคารพจากฉันไปนานแล้วนิก แกสมควรได้รับมัน แต่ถ้าแกไม่สามารถจัดแมตช์ให้ฉันใน WrestleMania 41 ได้ ฉันไม่รับประกันนะ ว่าฉันจะยอมขอโทษมิกกี้เจมส์สำหรับสิ่งที่ฉันจะทำกับเธอหรือเปล่า ถ้าฉันไม่ได้แมตช์ใน WrestleMania แก๊งเครื่องนอนโซโลเปิดตัวออกมานะครับ โซโลบอกว่า คุณอัลดิสบอกให้แรนดี้เนี่ยออกไปจากเวทีได้ไหม หยุดทำตัวน่าสมเพชสักที ไม่มีใครอยากฟังเสียงคร่ำครวญของแกหรอกแรนดี้ ฉันไม่ได้ไปเรสเซิลมาเนียฉันไม่ได้ไปเรสเซิลมาเนียใครสนกันวะ มันจบแล้วสำหรับแกแรนดี้ รู้ไหมทำไม เพราะว่าแกเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้ว สัปดาห์หน้า LA Knight ก็จะกลายเป็นเหมือนกับแก กลายเป็นอดีต พอที่ WrestleMania หมาป่าซามัวเจคอบฟาทูจะกลายเป็น United States Champion คนใหม่ ส่วนแกแรนดี้ แกจะได้นั่งอยู่ที่บ้านคนเดียวเพียงลำพัง แรนดี้ออตันบอกว่า ฉันจะนั่งอยู่บ้านคนเดียวเพียงลำพังอะตลกดีว่ะ ตลกจริง ๆ แต่รู้อะไรไหมที่ตลกกว่านั้น พวกแกกล้ามาขัดจังหวะตอนที่ฉันพูดอยู่ ทั้งแกโซโล ทั้งแกด้วยยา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 ทามาทองก้า ฉันพยายามพูดเรื่องธุรกิจอย่างมีสติที่สุดในสายอาชีพของฉัน กับสิ่งที่ฉันจะทำใน WrestleMania 41 แล้วพวกแกกล้ามาขัดจังหวะฉันเหรอ เสียงในหัวของฉันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วรู้ไหมตอนนี้มันบอกอะไรกับฉัน มันบอกว่าฉันจะลากพวกแกขึ้นมาบนเวที และโชว์ให้ซีแอตเทิลเห็นว่าฉันจะจัดการซามัวกากากสองคนได้ยังไง แกงเครื่องนอนโซโลขึ้นมาลุมกระทืบแรนดี้นะครับก่อนที่ LA Knight เนี่ยจะเข้ามาช่วย LA Knight บอกว่าอีกแล้ว แล้วมันก็เกิดขึ้น แล้วมันก็เกิดขึ้น แล้วมันก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆ นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากพวกแก แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ตอนที่พวกแกพูดชื่อฉันอะมันไม่ใช่แล้ว พวกแกพูดถึง WrestleMania กันเหรอหวังว่าเจคอบฟาทูเพื่อนแกจะดูอยู่นะ เพราะสิ่งที่ฉันเพิ่งทำไปก็คือเอาชื่อคนออกจากปากของพวกแก แล้วเอาหมัดของฉันยัดเข้าไปแทน yeah แต่สิ่งที่ฉันรู้ก็คือ ฉันรู้ว่านายยังไม่พอแรนดี้ และฉันเองก็ยังไม่พอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่ฉันจะพูดก็คือ ถ้าพวกแกยังกล้าเสนอหน้ามาที่นี่ ถ้ายังมีแรงกระตุ้นว่าบหวามอยู่ในตัว คืนนี้เลย พวกแกสองคนมาเจอกับพวกเราสองคน นั่นแปลว่าพวกแกจะโดนกระทืบคาเวทีโดย The Viper และเสียงที่ทุกคนพูดว่า LA Knight yeah แต่ภาพเมื่อคู่แรกนะครับ Gauntlet หาผู้ท้าชิงแชมป์แท็กทีมหญิงอันดับหนึ่งเบลลี่ไลล่าวาคิเลีย เจอกับ Pure Fusion Collective เจอกับนาทาเลีย แม็กซี่ดูปรี เจอกับ After Party แล้วก็มิชินบีแฟบเจอกับ Secret Herwit นะครับ ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเน้นแค่แมตช์สุดท้ายเป็นหลักเลยทุกคน เบลลี่กับไลล่าวาคิเลียเจอกับ Secret Herwit นะฮะ อาจจะเป็นเพราะความสมดุลของนักมวยปล้ำก็ได้นะครับ ที่มีฝีมือใกล้เคียงกันทั้ง 4 คน มันเลยทำให้แมตช์เนี่ยออกมาค่อนข้างดี การเล่นงานกันในช่วงท้ายแมตช์เนี่ยก็หนักหน่วงดี มีความต่อเนื่อง ช่วงลุ้นทำได้อย่างน่าสนใจมากๆ ถือว่าทำออกมาได้สนุกนะครับ ตอนจบไลล่าวาคิเลียกระโดดทิ้งขากดนับ 3 เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่เดเมียนพรีสต์เปิดตัวออกมานะครับ แต่ว่าดรูว์แมคอินไทร์ครับก็เข้ามาเล่นงานเดเมียนพรีสต์กองไป ดรูว์แมคอินไทร์บอกว่า ตอนนี้เริ่มเห็นกันแล้วหรือยัง บางคนอาจจะใช้เวลานานหน่อยกว่าจะเข้าใจ แต่ตอนนี้ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนเต็มตาแล้วว่าดรูว์แมคอินไทร์เนี่ยพูดแต่ความจริง ทุกการกระทำของฉันมันมีเหตุผลทั้งนั้น รวมทั้งการกระทืบไอเวรนั้นด้วย ไอ้ปลิงปรสิตมันได้ประโยชน์ทุกครั้งที่ฉันถูกหักหลัง มันไม่เคยสู้กับฉันแบบตัวต่อตัว จนกระทั่งสัปดาห์นี้ที่มันอยากจะเจอกับฉันแบบต่อหน้า เพราะฉันมีตาแค่ข้างเดียว แล้วมันก็มาท้าฉันสู้ใน WrestleMania ในแมตช์ Sin City Street Fight ก็เพราะว่าฉันมีแค่ตาข้างเดียวไงล่ะ งั้นก็ได้ฉันรับคำท้า เพราะนี่แหละคือตัวตนของดูมี่ไทย แมตช์นี้มันถูกสะสมมาตลอดทั้งปีพีสแกชอบพูดใช่ไหมว่าแกอยากอยู่ไปตลอดกาล งั้นฉันจะทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครลืมแกแน่นอน เพราะฉันจะอัดแกให้เละที่สุดในชีวิตที่ WrestleMania แต่ยังไม่หมดซีแอตเทิลอยากรู้ความลับอะไรไหมวูล์ฟเวอรีนคนนี้เนี่ยมีข่าวดีจะบอก ฉันได้รับอนุญาตให้ขึ้นปล้ำ100%แล้ว ตาของฉันหายดี ซึ่งแปลว่าที่ WrestleMania พรีสแกซวยแน่ เดเมียนพรีสเปิดตัวออกมาจะเอาคืนดูมี่ไทยนะครับ แต่ว่าก็โดนอัดกลับไปอีกรอบหนึ่ง ตัดภาพมาที่ DIY กับ Pretty Deadly นะครับ DIY บอกว่า ดูดิ พวกเราโดนโกงอีกแล้ว ทำไมไม่มีใครพูดถึงมันเลยวะ นี่แม่งต้องมีผู้สมรู้ร่วมคิดแน่เลย มันต้องมีใครบางคนที่ไม่อยากให้พวกเราได้แชมป์ เฮ้ย Pretty Deadly พวกนายขำอะไรวะ Pretty Deadly บอกว่า yes boy no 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 พวกเราไม่ได้พอใจ พวกเราเห็นด้วย100%พวกเราเห็นด้วยว่าพวกแกเนี่ยมันบ้าไปแล้ว หลังเสียแชมป์เนี่ยพวกแกสติแตกไปเลย ต้องบอกตามตรงว่า ตอนนี้เนี่ยพวกนายดูสิ้นหวังเอาเหลือเกินนะ no boy Motor City Machine Gun เข้ามาในฉากนะครับ Motor City บอกว่า พวกนายบอกว่ามีคนร่วมมือกันเหรอ ฟังดูห่วยชะมัด เอาเถอะระลึกความหลังกันเข้าไป เพราะว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะชิงแชมป์กับ Street Profits สัปดาห์หน้า พวกเราจะเอาแชมป์ที่พวกนายขโมยไปจากเรา เพราะงั้นมันไม่มีใครร่วมมือกันหรอก มันมีแค่เวรกรรมที่เล่นงานพวกนายต่างหาก ตัดภาพมาคู่ 2 ครับเรย์ฟินิกเจอกับเบอร์โต ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีเลยครับทุกคน การเหินหาวในแมตช์ลีลาการใส่ท่าต่างๆทำได้ดี เป็นการต่อสู้แบบ lucha ที่น่าสนใจมากทีเดียว มีการเล่นกับเชือก มีการเล่นกับจังหวะที่ดี ความรุนแรงของเบอร์โตก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ ความหวือหวาของเรย์ฟินิกก็น่าสนใจ ถือว่าเป็นตัวแมตช์ที่ออกมาดีไม่น้อย ตอนจบเรย์ฟินิกใส่ Mexican Muscle Buster กดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์ซานโตสเอสโคบาเข้ามาแสดงความยินดีกับเรย์ฟินิก ตัดภาพมาที่ร็อกเซนเปเรสนะครับ ถูกถามว่าเธอมาทำอะไรที่ SmackDown ร็อกเซนบอกว่า เอวาเนี่ยเมินคำร้องขอของฉัน ฉันก็เลยมาที่นี่เพื่อหาโอกาสให้ตัวเอง ฉันจะมาคุยกับนิกอัลดิสเพราะหลังจากที่ฉันทำผลงานได้ดีใน Royal Rumble ฉันคิดว่าฉันเหมาะสมที่จะเป็น WWE Women Champion มากกว่า เพราะฉันเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพ ไม่เหมือนทิฟฟานี่ที่ดูจะรับแรงกดดันไม่ได้เอาซะเลย ทิฟฟานี่เข้ามาในฉากนะครับ และทิฟฟานี่ก็บอกว่า เธอพูดบ้าอะไรเกี่ยวกับฉัน รู้ไหมว่าฉันคิดอะไร จริง ๆ แล้วเนี่ยเธอควรเรียนรู้จากฉันมากกว่าด้วยซ้ำร็อกเซนเปเรสบอกว่า ฉันจะไปเรียนอะไรจากเธอเล่า ฉันสามารถเอาเธอออกจาก WrestleMania ได้ด้วยซ้ำทิฟฟานี่บอกว่า อย่างน้อยเนี่ยฉันก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่ออ้อนวอนขอปล้ำก็แล้วกัน แต่ถ้าเธอคิดว่าตัวเองเจ๋งมาก มาเจอกันคืนนี้เลยก็ได้ ตัดภาพมาคู่ 3 ครับ เชลซีกรีนเจอกับเซเลนาเวกาตัวแมตช์ไม่มีอะไรเลยครับทุกคน คือเชลซีกรีนเข้ามาทุบตุบตับ 2-3 ที แล้วก็แพ้เขาเอา ตัดภาพมาที่เลกาโดเดลเฟทาสมาครับซานโตเอสโคบาบอกว่า มันยังไม่พอ การต่อสู้แบบนั้นต่างหากที่ฉันต้องการในเลกาโด เบอร์โต นายเคยพูดไว้ว่ายังไงนะ นายจะเอาชนะมัน มันเป็นอดีต มันเป็นพวกขี้แพ้ นายเป็นคนพูดเองทั้งนั้น นายทำให้ฉันโคตรผิดหวังเลยว่ะ แองเจิลไปหาตัวเรย์ฟินิกมา ฉันจะแสดงความยินดีกับมันเป็นเรื่องเป็นราว งานของเราจะได้จบ หลังจากนั้นอันดาเด้เข้ามาหาเบอร์โตนะครับ อันดาเด้บอกว่าเบอร์โตแมตช์ยอดเยี่ยมมาก ฉันรู้ว่านายแพ้ก็จริง เรย์ฟินิกเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยม แต่นายก็เป็นนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน นายทำงานอย่างหนัก และฉันภูมิใจในตัวของนายมากๆ เบอร์โตบอกว่าไม่ใช่เรื่องของนาย ตัดภาพมาที่เนโอมิโปโมนะครับ เนโอมิบอกว่า ปลิง ขยะ พวกฉวยโอกาส มีคำมากมายที่ใช้เรียกเธอได้เจด แต่มีคำหนึ่งที่ดูเข้ากับเธอสุดๆ นางงูพิษ ถ้าฉันไม่ผลักเธอออกจากขอบนั่น ถ้าฉันไม่ส่งเธอทะลุกระจกหน้ารถลงไป ฉันรู้ดีว่าสุดท้ายแล้วฉันจะเป็นคนที่โดนเอง พอฉันเคลียร์เธอออกจากเส้นทางได้ ฉันก็ได้ตำแหน่งแชมป์ที่ควรจะเป็นของฉันกลับมา ฉันกับเบียนก้าเนี่ยกลายเป็นเพื่อนที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม แต่พอเธอกลับมารอบนี้ เบียนก้าไม่ยอมแม้กระทั่งมองหน้าฉันด้วยซ้ำ แต่ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ฉันไม่ต้องแกล้งภักดีอีกต่อไปแล้ว ฉันจะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตัวเอง ฉันจะเอาของของฉันกลับคืนมา ที่เรสเซิลมาเนีย ฉันขอเตือนเอาไว้เลย ระวังตัวไว้ให้ดี ตัดภาพมาที่เจคาเกลนะครับ เจคาเกลบอกว่า เนโอมิ เธอคิดว่าเธอจะรอดจากพายุลูกนี้ได้ ด้วยการหนีไปแบบนั้นน่ะเหรอ ตอนนี้เนี่ยเวลาของเธอมันหมดลงแล้ว ฉันไม่ได้แค่โมโห แต่ฉันนี่โกรธจัดเลย เธอเล่นงานฉัน เพราะเธอคิดว่าเธอรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับฉัน แต่เปล่าเลย เธอไม่รู้อะไรเลยสักนิด เธอพยายามที่จะลบฉันให้หายไป เพราะความไม่มั่นใจในตัวเอง ขอถามหน่อย เมื่อดาวดวงหนึ่งเนี่ยเริ่มมืดลงมันจะทำยังไง มันจะพยายามแย่งแสงสว่างจากที่อื่น นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น เนโอมิ แสงของเธอเนี่ยกำลังจะดับลง และเธอก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนสนใจ เธอกำลังอิจฉา อิจฉาที่ฉันเข้ามาใน WWE พร้อมพลังแห่งซูเปอร์สตาร์ พร้อมออร่าที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกคน พร้อมแสงที่แท้จริง ที่ WrestleMania ฉันจะไม่ใช่หน้าใหม่อีกต่อไป ฉันคือภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของเธอ เพราะพายุกำลังจะมา ตัดภาพมาที่โคดี้โรสเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ โคดี้โรสบอกว่า เข็มขัดเส้นนี้มันคือคำจำกัดความของศักยภาพที่กลายเป็นจริง มันคือเครื่องหมายของความยอดเยี่ยม มันคือมาตรฐานที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ เข็มขัดเส้นนี้บอกเพียงอย่างเดียวว่าคุณคือสุดยอดนักมวยปล้ำของโลกใบนี้ และผมรู้สึกโชคดีที่ได้เป็นผู้ที่ถือมันไว้ แต่ผมก็รู้ดีว่ามันจะไม่ใช่ของผมตลอดไป นี่แหละคือสิ่งที่ WrestleMania เป็น มันไม่ใช่แค่แมตช์ระหว่างคน2คนอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือศึกเพื่อสิทธิ์ในการเก็บเข็มขัดเส้นนี้ไว้ที่บ้านของเรา มันเป็นเรื่องราวของแชมป์คนถัดไป ไม่ว่าจะเป็นเด็กจาก NXT ของชอนไมเคิลที่นั่งดู WrestleMania อย่างตั้งใจ หรือเด็กที่กำลังฝึกซ้อมใน Performance Center บางทีอาจจะเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในซีแอตเทิลค่ำคืนนี้ ที่วันหนึ่งอยากจะเติบโตขึ้นมาและเป็นแชมป์ WWE ทุกอย่างนี้มันเกี่ยวกับแชมป์คนต่อไป แต่มันมีผู้ชายคนหนึ่งที่พยายามพรากสิ่งนี้ไปจากเรา จอห์นซีนา จอห์นปล่อยให้ซีแอตเทิลเนี่ยหลุดจากทัวร์อำลาของเขา เขาเลือกที่จะไปอยู่ในเวกัสแทนใน SmackDown สัปดาห์หน้า ถ้าผมไม่พูดอะไรเลยมันก็ดูขี้ขลาดเกินไป มีคำพูดหนึ่งของจอห์นซีนาที่ผมจำฝังใจ เขาพูดถึงรอยสักของผม เขาบอกว่าการมีรอยสักแบบนี้ทำให้ผมดูเหมือนแฟนธรรมดาคนหนึ่ง แล้วไงล่ะ ผมมีรอยสักนี้ก็เพราะเหตุผลเดียวกับที่ผมใส่สูท ไม่ใช่เพราะว่าผมคิดว่าผมเป็นใคร แต่เป็นเพราะว่าผมอยากจะเป็นใครสักคนต่างหาก บางทีผมอาจจะอยากเป็นคนที่เคยขายบัตรหมดใน Madison Square Garden 188 ครั้ง ท่ามกลางเสียงตะโกนชื่อของเขา บางทีผมอาจจะอยากเป็นคนที่ลุกขึ้นมาทุกค่ำคืนแม้ซี่โครงจะหัก และกลายเป็นปรากฏการณ์ใน WWE หรือบางทีผมอาจจะอยากเป็นคนที่จุดไฟเผาโลกนี้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Latino Heat หรือผมอยากจะเป็นคนที่แบกบริษัทไว้บนบ่าทั้งในช่วงรุ่งเรืองและตกต่ำยาวนานถึง 10 ปี จอห์นนายมองเข็มขัดหมุนได้เส้นนี้แล้วรู้สึกแย่ แต่ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้น ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่พยายามทำลายวงจรเดิมๆ ผู้ชายที่พยายามค้นหาตัวเอง นั่นฟังดูคุ้นๆไหมจอห์น นายบอกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันคือใคร นายบอกว่าฉันไม่จริงใจ แต่สิ่งที่ฉันรู้แน่ๆก็คือ ฉันคือแชมป์ WWE และนายไม่ใช่ จอห์นซีน่าชอบสอนชอบเทศนา แต่บางทีเนี่ยจะเป็นโอกาสเดียวในชีวิตที่ผมจะได้สอนบางอย่างให้กับเขา บทเรียนที่พ่อของผมเองยังเรียนไม่จบตอนที่เป็น Babyface มาตลอดชีวิต มันง่ายๆแค่นี้เลย จอห์น พวกเขาทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักคนอื่น ฉันอาจจะเรียกตัวเองว่ากัปตัน แต่ฉันก็อยู่ในทีมเดียวกับ CM Punk Randy Orton Jey Uso Rhea Ripley Liv Morgan AJ Styles Kevin Owens Sami Zayn พวกเราทุกคนทำให้ทุกคนเก่งขึ้น และตอนนี้ฉันได้รับภารกิจที่ยากลำบาก แต่ลึกๆแล้วมันคืองานที่เกิดมาเพื่อให้ฉันทำ หยุดไม่ให้นายสร้างประวัติศาสตร์ เพราะเราต้องรักษาประวัติศาสตร์เอาไว้ก่อน จอห์นซีนาเป็นคนรักษาคำพูด เขาบอกว่าเขาจะลาออก เขาก็หมายความตามนั้น เขาบอกว่าเขาจะเอาเข็มขัดเส้นนี้ไปจากเรา เขาก็หมายความตามนั้น งั้นฉันขอพูดความจริงกับนายบ้าง เหมือนที่ฉันเคยบอกกับบร็อก เหมือนที่ฉันเคยบอกกับโรมัน ฉันต่อสู้ได้ดีที่สุดเมื่อตัวเองจนมุม ฉันจะไม่ถอย ฉันจะสู้ ฉันจะปล้ำ และใช่ เสียงระฆังจะดังขึ้นแน่นอนจอห์น เมื่อมันจบลง ผมจะปล่อยให้คุณมีช่วงเวลาของคุณ มีโอกาสที่ได้พูดอำลาของคุณ มันคงจะเท่ถ้าผมพูดว่า your time is up my time is now แต่ความจริงก็คือ คุณเองก็รู้ดีว่าเวลาของคุณเนี่ยมันหมดลงไปนานแล้ว แล้ววันหนึ่งเวลาของผมก็จะหมดลงเช่นเดียวกัน แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้น แชมป์เส้นนี้คือสิ่งที่ไร้กาลเวลา และมันจะอยู่ที่นี่กับพวกเราทุกคน ตัดภาพมาที่ Street Profit นะครับ ถูกถามเรื่องการป้องกันแชมป์สัปดาห์หน้า Street Profit บอกว่า รู้ไหม เราเห็นว่า Motor City Machine Gun เนี่ยบอกว่าพวกเขาไม่สนใจแชมป์ไม่สนใจรายการทีวี พวกนายจะสนใจเรื่องพวกนี้ได้ยังไงในเมื่อพวกนายไม่มีมัน พวกนายอาจจะเข้าใจผิดว่าตัวเองเจ๋ง แต่พวกเราต่างหากที่ยอดเยี่ยม เพราะพวกเราคุมที่นี่ เดอะมิสกับคาเมโลเฮเข้ามาในฉากนะครับเดอะมิสบอกว่าคุมที่นี่เหรอพวกนายทำให้ที่นี่พังมอเตอร์ซิตี้ต่างหากที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น และถ้าจะให้พูดจริงๆเดอะมิสนี่แหละที่เป็นคนพยุงที่นี่ นายคิดว่ามันตลกเหรอ เรื่องตลกเรื่องเดียวก็คือพวกนายเนี่ยถือแชมป์แท็กทีมนี่แหละ พวกนายเอาแชมป์นั่นเข้าไปในเรสเซิลมาเนียไม่ได้ด้วยซ้ำมีคนตั้งมากมายได้เข้าเรสเซิลมาเนียแต่พวกนายไม่ได้เข้า ฉันเนี่ยเป็นแชมป์แท็กทีม 9 สมัยนะเว้ย พวกฉันนี่แหละคือคนที่ดูแลลีกแท็กทีม ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับทิฟฟานี่สแต็กตันเจอกับร็อกเซนเปเรสตัวแมตช์ออกมาโอเคเลยนะครับ การเคลื่อนไหวของทั้งคู่เนี่ยถือว่าทำได้ดี มีการพลิกกลับไปพลิกกลับมาตลอด และการใส่ท่าต่างๆ ก็ถือว่าดูดีมากนะครับ อาจจะขาดความเร็วในช่วงใส่ท่าไปสักหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าไม่แย่ ตัวแมตช์นี้เนี่ยมาทำให้เห็นว่าทั้งสองคนมีฝีมือที่สูสีกันอย่างมาก และช่วงจบนะฮะก็เป็นการชิงจังหวะที่ดี ตอนจบครับทิฟฟานี่สแต็กตันใส่ Pretty Moonsault กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับชาร์ลอตแฟร์เข้ามาเล่นงานทิฟฟานี่ ตัดภาพมาคู่ 5 ครับ LA Knight Randy Orton เจอกับแก๊งเครื่องนอนโซโล ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือมันไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่ทุกคนแรนดี้เนี่ยนอนให้กระทืบยาวๆเลย และ LA Knight ก็เข้ามาใส่ท่าชุดตอนสุดท้ายนะครับ ระหว่างแมตช์เนี่ยแรนดี้ออตันกับโซโลโซโควาออกไปต่อยกันตรงที่นั่งคนดู ตอนจบครับ LA Knight ใส่ BFT กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์เจคอบฟาทูเข้ามาลอบทำร้าย LA Knight สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับไลล่าวาคิเลียเบลลี่จะได้ชิงแชมป์แท็กทีมใน WrestleMania เหตุการณ์ที่ 2 ครับดรูว์แมคอินไทร์เข้ามาเล่นงานเดเมียนพรีสเหตุการณ์ที่ 3 ชาร์ลอตแฟร์เข้ามาเล่นงานทิฟฟานี่สแต็กตันเหตุการณ์ที่ 4 ครับแรนดี้ออตันกับโซโลสควาไล่ต่อยกันนอกสนาม สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับ Gauntlet หาผู้ท้าชิงแชมป์แท็กทีมหญิงอันดับ1ไลล่าวาคิเลียกับเบลลี่เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2เรฟินิกกับเบอร์โตเรฟินิกสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3เชลซีกรีนเซเลนาเวกาเซเลนาเวกาสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4ทิฟฟานี่สแต็กตันร็อกเซนเปเรสทิฟฟานี่สแต็กตันสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่ 5 LA Knight Randy Orton เจอกับแก๊งเครื่องนอนโซโลนะครับ LA Knight กับ Randy Orton เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าทำได้ดีแหละ ยกเว้นแมตช์ของเชลซีกรีนนะครับที่ออกมาแนววินส์แม็กแมนมากๆ แมตช์จบทีเนี่ยงงกันทั้งสนาม คือตอนเราดูเราก็งงเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการนับ 10 มันจะไม่เร็วขนาดนี้อ่ะนึกออกไหมอันนี้คือแบบทำไมมันนับ 10 เร็วจังวะ คือมึงไม่เบรกมึงไม่พัก มึงไม่เรียกเลย มึงนับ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 แล้วแม่งก็จบ แต่แมตช์ที่ผมชอบที่สุดนะฮะก็น่าจะเป็นแมตช์ของเรฟินิกกับเบอร์โตนี่แหละทุกคนที่มันขายความเป็น lucha ได้ดีมากๆนะครับคือมันตอบโจทย์เรื่องที่เขาบิวขึ้นมาอย่างเต็มที่อ่ะตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของการสร้างภาพจำนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยหยิบมาใช้งาน ซึ่งเรามองว่ามันเป็นการบิวเรฟินิกที่ดี เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะยังเพิ่งรู้จักเรฟินิกแค่ 2-3 สัปดาห์ที่เปิดตัวใน WWE ใช่ไหมครับ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ดูเขาในเม็กซิโก ไม่ได้ดูเขาใน aew อะไรเงี้ย ก็เป็นการบิวอัพใหม่เพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจแล้วก็รู้ว่าเรฟินิกเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำประเภทไหน ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการบิวอัพที่ดีนั่นเอง ในด้านของเนื้อเรื่องครับแรนดี้ออตันที่ออกมาโวยวายอยากได้แมตช์ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีประกาศอะไรออกมานะ จากที่ผมเช็คหน้าเว็บของ WWE นะครับ แต่คนที่เป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นโซโลละมั้ง เพราะว่ามันมีเรื่องกันอย่างชัดเจนมากๆ คือแบบแม่งไปไล่ต่อยกันตรงแบบที่นั่งคนดูอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เหลือเวลาปูแมตช์อีกสัปดาห์หนึ่งนะครับ ถึงแม้เนื้อเรื่องมันจะลวกๆซะหน่อย เพราะว่าเควินโอเว่นได้รับบาดเจ็บ แต่เราก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็พอถูๆไถๆไปได้แหละนะครับ เพื่อให้แรนดี้ออตันเนี่ยปล้ำครบ 20 ครั้งใน WrestleMania เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน ส่วนในด้านของดรูว์แมคอินไทร์กับเดเมียนพรีสครับที่จะไปเจอกันแบบ street fight วันนี้ก็โชว์ตัวอย่างที่น่าสนใจให้เห็นไปแล้วนะ คือการ Future Shock กับบันไดเหล็กอย่างงดงาม เรามองว่าเขาคงพยายามกระตุ้นแหละทุกคน คือแบบเอาจริงๆ คู่นี้มันไม่น่าสนใจเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าไม่ใช่ดรูว์แมคอินไทร์แม่งไม่มีอะไรน่าสนเลยเนึกออกปะแบบรัศมีของดรูว์แมคอินไทร์เนี่ยมันใหญ่มากจนกลบเดเมียนพรีสจนหมดนะครับ มันทำให้เราไม่เห็นถึงความสูสีของทั้งสองคู่อ่ะ เราไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยดรูมันจะแพ้ปะวะ เฮ้ยเดเมียนพรีสมันจะชนะไหมวะอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ความแตกต่างมันเห็นกันอย่างชัดเจน แล้วในช่วงของการดำเนินเนื้อเรื่องมาทั้งหมดเนี่ย เราจดจำเดเมียนพรีสไม่ได้เลยทุกคน ช็อตเดียวที่เราจำเดเมียนพรีสได้ก็คือจับดรูว์แมคอินไทร์ฟาดใส่กับรถ ไอ้บทพูดไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ยไม่ได้น่าสนใจเลย แต่ว่าซีนทั้งหมดเนี่ยมันไปอยู่กับดรูว์แมคอินไทร์อย่างเดียวนะครับ เรารู้สึกว่ามันก็เป็นแค่การหาทางลงให้ดรูว์แมคอินไทร์ใน WrestleMania นั่นแหละ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอาดรูว์แมคอินไทร์ไปไว้ตรงไหนเหมือนกัน ก็เลยมาเจอกับเดเมียนพรีสซึ่งก็หลังจากเสียแชมป์โลกไปความนิยมก็drop ลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็มารอดูกันว่าตัวแมตช์นี้จะเป็นยังไง ในด้านของอันดราเด้ครับที่พยายามเข้ามาปลอบประโลมเบอร์โต เราคิดว่ามันก็คงเป็นการพยายามดึงตัวของเลกาโดมานั่นแหละนะครับ พยายามดึงตัวเบอร์โตออกมาจากเลกาโด แต่จะได้หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่อง คือต้องบอกว่าพอหมดช่วงโปรโมชั่นแล้วเนี่ยอันดราเด้ก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมอย่างที่เคยอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวประกอบไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนกับช่วงแรกที่สู้กันแบบ 7 แมตช์8แมตช์กับคาเมโลเฮอะไรแบบนั้น ช่วงนี้เนี่ยคือแทบจะไม่ได้ปล้ำออกทีวีเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าสมาชิกมันเยอะใช่ป่ะ นักมวยปล้ำในค่ายมันเยอะ มันก็ต้องกระจายกระจายกันออกไป ก็หวังว่าถ้าเป็นอย่างนี้อันดราเด้มันจะไม่งอนแล้วก็งอแงอีกก็แล้วกันนะครับ ส่วนในด้านของเบลลี่ครับทุกคนที่ได้เป็นผู้ท้าชิงแชมป์แท็กทีมอันดับหนึ่งคู่กับไลล่าวาคิเลีย อันนี้เนี่ยผมมีความตังหงิดตังหงิดนิดนึง รู้สึกเหมือนแบบเบลลี่มันจะหักหลังไลล่าใน WrestleMania หรือเปล่าวะ คือแบบผมไม่คิดว่ามันจะเป็นการดี ถ้าจะให้ไลล่าวาคิเลียถือแชมป์แท็กทีมตอนนี้ เป็นแบบ double แชมป์อ่ะ เป็นแชมป์อินเตอร์ด้วย แล้วก็เป็นแชมป์แท็กทีมด้วยนึกออกปะเรารู้สึกว่ามันจะดีกว่าถ้าพวกเขาเลือกที่จะสร้างเรื่องราวที่จริงจังให้กับแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลฝั่งหญิงของพวกเขานะครับ มันสามารถทำให้แชมป์มันเด่นขึ้นมาได้อะตอนนี้มันเหมือนกับการ random ไปเรื่อยๆ ทุกคนคือมีการพูดถึงบ้าง แต่ว่าก็จางมากๆ ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรนะครับ อย่างแบบล่าสุดที่ ราคิลโรดริเกสเป็นผู้ท้าชิงแชมป์นะครับ ก็มีการพูดถึงใน Judgment Day เป็นแบบพ่วงท้ายอ่ะเนื้อออกปะพ่วงท้ายนิดนึง มึงเดินหน้าเรื่องของ Judgment Day ไปก่อน ดึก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 แล้วก็มาพ่วงท้ายนิดนึงตอนสุดท้ายว่าแบบ เออ แต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวราคิวจะชิงแชมป์อินเตอร์นะ เราจะได้แชมป์เพิ่มขึ้น มีแค่นี้เลย ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้รับความสำคัญมากพอในฐานะของเข็มขัดแชมป์มันก็เป็นทั้งปัญหาทั้งสองฝ่ายนะ ฝั่งชายก็เป็นฝั่งหญิงก็เป็น แต่ว่าฝั่งหญิงเนี่ยมันดูจะพยายามบิวอะแต่ว่ามันยังไม่ได้ให้คุณค่ากับมัน ไม่ได้ให้เส้นทางที่ดีกับมันมากขนาดนั้นนะครับ เรามองว่าการทำเนื้อเรื่องของมันเนี่ยจะส่งผลดีกับตัวแชมป์เอง โดยเฉพาะเบลลี่นะครับที่มีการนำเสนอที่ดีมากๆ ก็น่าจะทำให้แชมป์เส้นนี้เนี่ยดูมีคุณค่าขึ้นมาได้ เหมือนที่เธอเคยทำเป็นประจำในฐานะของแชมป์โลกหญิงอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนในด้านอื่นผมคิดว่ามันไม่มีอะไรเท่าไหร่ทุกคน คือสัปดาห์นี้เนี่ยตัวแมตช์มันค่อนข้างสนุกนะ แต่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่มีอะไร คิดว่าเนื้อเรื่องของพวกเขาเนี่ยมันน่าจะเดินไปจนแบบเกือบหมดแล้วนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องบิวหรือทำความเข้าใจกันแล้ว ก็รอปล้ำกันใน WrestleMania อย่างเดียวนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ในสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ